สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้ชวนมาทำลูกชิ้นปิ้ง และก็น้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งอร่อยๆทานกันค่ะ ลูกชิ้นทำเองนะคะ มีทั้งลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูเลยเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มอร่อยๆทานกันค่ะ Hi guys, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the grilled meatball with Thai spicy meatball sauce. Super yummy. In Thailand, this one called ลูกชิ้นปิ้ง And the Thai dipping sauce is super yummy and delicious. Trust me, you have to try this one. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ส่วนผสมลูกชิ้นปิ้งของตาวันนี้นะคะ ตาจะทำเป็นลูกชิ้นหมูปิ้ง แล้วก็ลูกชิ้นไก่ด้วยค่ะ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นโฮมเมดนะคะ อร่อยอร่อยทำเองเลยค่ะ สูตรสำหรับการทำลูกชิ้นเดี๋ยวเราจะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกล่อง info นะคะ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ พริกขี้หนู กระเทียม กระเทียมดอง ซอสพริกศรีราชา พริกป่นนิดหน่อยนะคะ แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพด เกลือค่ะ แล้วก็ไม้สำหรับเสียบลูกชิ้นนะคะ Ingredient: pork meatball, chicken meatball, any kind of meatball you like. This homemade pork meatball and homemade chicken meatball I make by myself. If you're interested, I'm going to link below information box for you. The sauce gonna be tamarind sauce, palm sugar, chili, garlic, pickled garlic, sriracha sauce, ground pepper, cornstarch, salt. That all ingredient for today. Let's get started. We're gonna start make a dip. Palm sugar น้ำตาลปี๊บค่ะ Tamarind sauce น้ำมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย I'm gonna stir until palm sugar is melt. น้ำตาลละลายแล้วใส่เกลือนะคะ Salt. Sriracha sauce ซอสพริกศรีราชานะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ Pickle garlic juice เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ พริกกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้ ชิมแล้วตามชอบแล้วใส่ พอเหนียวได้ที่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาเย็นเดี๋ยวเขาจะเหนียวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยใส่ใบผักชีกันค่ะ เดี๋ยวเราไปย่างลูกชิ้นกัน It is well done. I simmer about 10 minutes. I'm gonna let it sit for cool down. After that I'm going to put the cilantro. พอน้ำจิ้มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักชีซอยค่ะ จะได้หอมๆ cilantro นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นรสอร่อยเลิศ <laughs> รับรอง อร่อยจริง เดี๋ยวไปย่างลูกชิ้นกันค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นไก่ค่ะ ลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นไก่นะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้ว ลูกชิ้นพองเด้งเลย เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานทานกับน้ำจิ้มอร่อยๆกันค่ะ ลูกชิ้นปิ้งร้อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ ขอรับรองเลยว่าสูตรนี้ต้องอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมนะคะ วิธีการทำลูกชิ้น ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นหมูของตาก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ This is grilled meatball with Thai spicy meatball sauce. It's finished. It look like this. You can find everywhere in Thailand in street food. Trust me, this one is very good. If you go to Thailand, you have to try this one. And I hope you guys like this video. Please subscribe my channel. I have the Thai new recipe come out every week. And thank you for watching. See you next time. Bye bye.